เอาล่ะก็เป็นช่วงของเสียงธรรมจากศาลาเย็นใจ ฟังธรรมทุกวันก่อนนอน สั้นๆนะไม่ได้เยอะแยะ นะ วันนี้จะเล่าถึง ปรากฏการณ์ของคนที่เริ่มที่จะฝึกปฏิบัติธรรมหรือว่าเริ่มที่จะนะเข้ามา ในการที่ สวดมนต์ไหว้พระ ปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิ แน่นอนว่าจิตจะสงบขึ้นสามารถเห็นสิ่งที่ มนุษย์ทั่วไปไม่เห็นได้ ถ้าเราทำสมาธิจนจิตมันสงบพอ อาจจะมีลางสังหรณ์ อ่อนๆนะ เหมือนกับว่าเป็นสิ่งที่ ดังขึ้นมาในใจเวลาเราเห็นเจอเหตุการณ์สิ่งใด เหมือนกับเป็นผู้รู้ที่อยู่ขึ้นในจิตในใจของเรา นะที่จะคอยเตือนเราให้ไม่ทำชั่วหรือว่า สร้างความดีไปเรื่อยๆ ถ้าเราก็จะมีความรู้สึกว่าการสวดมนต์ไหว้พระเนี่ยมันเป็น กิจวัตรประจำวันเหมือนกับการล้างหน้าแปรงฟันซึ่งมันขาดไม่ได้ นะเขาเรียกว่ามันก็เหมือนกับยาเสพติดอย่างหนึ่งแต่มันเสพติดความดีมันไม่เป็นไรหรอก นะ แล้ว อีกอย่างหนึ่งก็คือบรรดาเพื่อนๆของเราเนี่ยมันก็ เริ่มที่จะคัดกรองกัน คือเคยได้ยินคำว่ามีศีลเสมอกันไหม เมื่อเริ่มสวดมนต์ไหว้พระรักษาศีล นะ ก็จะมีการคัดกรองเกิดขึ้นนะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเบื้องบน นะให้เราเนี่ย เขาเรียกว่าได้เจอคนที่มีศีลเสมอกัน คนที่มีใจดีเสมอกัน แม้จะเป็นคู่ครองก็เป็นคู่ครองที่มีศีลเสมอกันเป็นเพื่อนก็เป็นเพื่อนที่มีศีลเสมอกัน เหมือนมีเด็กน้อยคนหนึ่งมาถือบวชที่วัด นะพ่อแม่ของเด็กน้อยนี่มีความกลุ้มใจมากเพราะเด็กน้อยพวกนี้เด็กน้อยคนนี้นะติดเพื่อนมาก นะเพื่อนก็เป็นเพื่อนแก๊งใหญ่ๆนะซึ่งมีความรักมีความสามัคคีกลมเกลียวกับเด็กน้อยนี้มากเด็กน้อยวันๆนี้ก็ไม่ค่อยจะไป อยู่บ้านเป็นเด็กผู้หญิงด้วย นะก็ไปอยู่กับแก๊ง เห็นการดูดยาบ้าทุกสิ่งทุกอย่างนะก็คลุกคลีตีโมงอยู่กับเพื่อนชั่วๆพวกนั้นแหละ พ่อแม่ก็เลยหาอุบายให้มาถือบวช นะ พอมาถึงที่วัดนะ อาตมาก็ขึ้นไปเทศพอดี นะเพราะว่าดู จังหวะเด็กน้อยนี่อยากจะกลับบ้านแล้ว นะก็คือแบบจิตใจมันไม่อยากอยู่กับวัดมันอยากจะไปหาเพื่อนมัน อาตมาก็เลยเทศบอกว่า นี่เราบวชแค่ประมาณแค่7 วันเอง นะ มันไม่เท่ากับที่แม่เนี่ยอุ้มท้องเรามา9 เดือน การบวชเนี่ยสำหรับลูกผู้หญิงเนี่ยมันเป็นการใช้ เขาเรียกว่าเป็นการทดแทนบุญคุณพ่อแม่เหมือนกันนะ ไอ้เรื่องเพื่อนฝูงเนี่ย เดี๋ยวแค่อีก7 วันก็ได้ออกไปพบไปเจอมาแล้ว นะแต่ตอนนี้ให้เราทดแทนบุญคุณพ่อแม่ของเราเนี่ย ด้วยการตั้งใจสวดมนต์อย่าขาดการสวดมนต์นั่งสมาธิเจริญภาวนามากๆ เด็กคนนี้มันมีอุปนิสัยของบุญอยู่เมื่อฟังแค่นี้ก็เลยเกิดสติเกิดปัญญาก็เลยความรู้สึกที่อยากจะออกจากวัด ความทุกข์ที่เกิดขึ้นจากการที่ถูกพ่อแม่บังคับให้มาการสวดมนต์ก็เลย หมดไป ก็มีแต่ความสุขฟังเทศน์ฟังธรรมจากครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์ก็มีความตั้งใจสวดมนต์ไหว้พระเจริญภาวนา นะ อาตมาก็บอกว่าถ้าเราปฏิบัติดีๆเนี่ยเราก็จะได้เจอคนดีๆนะ หลังจากที่เด็กน้อยนี้กลับบ้านไป นะ คือเพื่อนทั้งกลุ่ม เลยนะ รวมกันเขาเรียกสามัคคีกัน ขับเด็กน้อยนี่ออกจากกลุ่ม โทษฐานที่ว่าไม่ยอม ออกมานะบวชจนครบ7 วัน นะเด็กน้อยมีความเสียใจมากเลย ก็เลยมาอยู่ที่วัด มาวัดมาสวดมนต์ไหว้พระ แล้วก็มาถามอาตมาว่าทำไมหนู บวชแล้ว ออกไปเพื่อนเลิกคบเพื่อนเลิกคบเลย อาตมาก็บอกว่าดีแล้วเพื่อนพวกนี้ไม่ได้เป็นประโยชน์กับชีวิตของเรา วันนี้จะเอาพุทธวจนะ นะที่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ สอน นะ บุรุษผู้ไหว้ทั้ง6ทิศอยู่ที่พ่อแม่สั่งเอาไว้โดยที่ไม่รู้ว่า ไหว้ไปทำไม นะเขาเรียกสิงคาลสูตรนะสิงคากะ แต่จะยกคำสอนของเรื่องมิตรมานะ จะพูดถึงมิตรที่เป็นมิตรเทียม นะไม่ใช่กาแฟเทียม นะ พระองค์ทรงตรัสไว้ว่าดูก่อนข้าบดีบุตรคนสี่จำพวกนี้คือคนปอกลอกหนึ่ง คนดีแต่พูดหนึ่ง คนหัวประจบหนึ่ง คนชักชวนไปในทางฉิบหายหนึ่ง ท่านพึงทราบว่าไม่ใช่มิตร แต่เป็นคนเทียมมิตรคนเทียมมิตรก็คือเป็นคนที่มันเป็นมิตรเทียมอะเทียมมิตรกับมิตรเทียมมันเหมือนกัน คนที่มันแกล้งมาเป็นเพื่อนกับเรา นะ แล้วก็พระองค์ก็ได้ทรงขยายคำว่ามิตรปอกลอกเอาไว้ด้วย ดูก่อนข้าบดีบุตรคนปอกลอกท่านพึงทราบว่าไม่ใช่มิตร แต่เป็นคนเทียมมิตรโดยสี่ประการคือหนึ่ง เพื่อนเราเนี่ยดูดีๆนะมีแบบนี้อยู่ไหม เป็นคนคิดเอาจะได้ฝ่ายเดียว นะ จะเอาจากเราอย่างเดียวไม่เคยแม้กระทั่ง ที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลเหมือนไปเขาเรียกว่าไปกินอาหารก็ให้เราออกแต่ฝ่ายเดียว นี่เขาเรียกมิตรปอกลอก เป็นคนที่เสียให้น้อยแต่คิดเอามากคือถ้าจะเสียอะไรเนี่ยก็ต้องมีสิ่งของเราในแลกกัน อันที่สามคือเป็นคนที่ไม่รับทำกิจของเพื่อนในคราวมีภัยพอมันมีเรื่องเดือดร้อนต้องการความช่วยเหลือเนี่ย ไม่เอา ตีการฉันป่วย นะไปไหนไปด้วยตีการฉันป่วยอะไรแบบเนี้ย นะ อย่างที่สี่ก็คือ คบเพื่อนคบเราเพราะว่าเห็นประโยชน์ส่วนตัวเองนี่คือมิตรปอกลอก นะ คือจริงๆแล้วคนเรามันได้ทุกมิตรเลยนะ คนจะมีนิสัยที่แตกต่างกัน นะ วันนี้มาดูคนที่ดีแต่พูดมันเป็นอย่างไร นะ ชอบเอาเรื่องที่มันยังไม่เอามันชอบเอาเรื่องที่มันผ่านมาแล้วมาพูดโยม คือเป็นคนที่ชอบคุยโวโอ้อวดในอดีตของตัวเองที่ผ่านมาหรือเป็นคนที่พูดไปข้างหน้าทั้งที่เรื่องเหล่านั้นยังไม่ถึง นะ แล้วก็เป็นคนที่แบบ ไม่ว่าจะเป็นคำพูดหรือการกระทำอะไรไม่ได้เคยมีประโยชน์อะไรกับเราเลย นะ เวลาเราเดือดร้อนเขาเรียกว่าสมมติว่าเงินหมดเงินขัดข้อง มีความทุกข์อยากได้ที่พัก นะก็พึ่งไม่ได้นี่คือคนดีแต่พูด นะตอนที่ เรายังไม่มีอะไรมันก็บอกมาเลยมาเลยเดี๋ยวอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะคือมันพูดในสิ่งที่ผ่านมานะ พอเราดีกับมันเราไม่ไปดีกับมันมันก็อ้างเอาสิ่งที่มันเคยทำกับเราในต่างมาก็พวกลำเลิกบุญคุณอะไรแบบเนี้ยเขาเรียกว่าพวกดีแต่พูด ไอ้พวกหัวประจบ คนหัวประจบเนี่ย มีลักษณะแบบนี้โยม คือหนึ่งคือเวลาเพื่อนชั่วก็คอยตามทำไปด้วย คือตามใจเพื่อนทำเพื่อนชั่วก็ชั่วกันไปด้วย นะ ในทางกลับกันทำดีก็จะทำดีด้วยคือก็จะคอยตามไปด้วยทั้งชั่วก็ชั่วดีก็ดี ต่อหน้าก็รับต่อหน้าก็สรรเสริญรับนับหลังก็นินทา เนี่ยใครเจออะไรแบบนี้ คนรอบข้าง ชวนไปในทางฉิบหายฉิบหายมันก็ไม่ต้องไปแปลนะว่าฉิบหายมันไม่ต้องมีคำแปลแล้วหนึ่งก็คือชวนไปดื่มเหล้า สองชวนไปเที่ยวตามตรอกในเวลากลางคืน สามคือชวนไปดูมหรสพ สี่คือชวนเล่นการพนัน สี่อย่างนี้คือ เพื่อนที่ชวนไปสู่ความฉิบหายจริงๆนะ ในเมื่อเรามาดูมิตรเทียมแล้วเราก็จะพลาดไม่ได้ที่จะต้องดูมิตรแท้ด้วยนะ มิตรแท้ก็มีมิตรอุปการะมิตรร่วมทุกข์ร่วมสุขมิตรแนะประโยชน์มิตรมีความรักใคร่ เราลองดูว่ารอบๆเรานี้มีมิตรแบบไหนอยู่กับเราบ้าง มิตรมีอุปการะก็คือ รักษาเพื่อนผู้ประมาทแล้วก็คือคอยช่วยเหลือเกื้อกูลเพื่อนที่บางทีทำผิดพลาดพลั้งไป สองคือรักษาทรัพย์สมบัติของเพื่อนที่ประมาทแล้ว สมมุติว่า เราไปตรงนู้นเราลืมของทิ้งเอาไว้เพื่อนก็จะเก็บเอาไว้ให้กับเรา เมื่อมีภัยก็พึ่งพาได้ แต่พอที่จะทำเหมือนว่าสมมุติว่าเราต้องการที่จะมีความต้องการที่จะเอาเงินไปลงทุนอะไรแบบนี้ก็สามารถเพิ่มทรัพย์ให้2 เท่าได้ คือสามารถที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลเราได้ มิตรประเภทที่สองเขาเรียกว่ามิตรร่วมทุกข์ร่วมสุข คือบอกความลับแก่เพื่อนแล้วก็ปิดความลับให้เพื่อน ไม่ละทิ้งในเวลาที่อันตรายแล้วก็ แม้ชีวิตก็อาจจะเสียสละเพื่อประโยชน์ นะกับเพื่อนได้ โอ้มิตรร่วมทุกข์ร่วมสุข มิตรแนะประโยชน์นะรอบๆข้างเรามีมิตรแบบไหน นะ มิตรแนะประโยชน์คือห้ามไม่ให้ทำชั่วโยม สนับสนุนให้ตั้งอยู่ในความดีแล้วก็ให้ฟังสิ่งที่ไม่เคยฟัง บอกทางสวรรค์ให้ นะ ส่วนมากคนที่เป็นเพื่อนกับเราคนปฏิบัติธรรมเนี่ยจะเป็นมิตรแนะประโยชน์ซะส่วนใหญ่ ที่เราเจอกับเขานี่เพราะว่าเขาจะเอาสิ่งดีๆมาให้กับเรา บอกทางสวรรค์ก็คือการสวดมนต์การทำทานนี่แหละเขาเรียกว่าทางสวรรค์ อันที่สี่เขาเรียกมิตรมีความรักใคร่ มิตรมีความรักใคร่ก็คือไม่ไปซ้ำเติมเพื่อนเวลาเพื่อนตกที่นั่งลำบาก นะแต่ในทางกลับกันก็มีความยินดีปรีดากับเพื่อนเมื่อเพื่อนมีความสุขมีความเจริญ แล้วก็ไม่ยอมให้ใครมากล่าวโทษเพื่อนตัวเอง นะแล้วก็สรรเสริญคนที่สรรเสริญเพื่อนเรา นะ นี่คือมิตรเทียมและมิตรแท้ นะเขาบอกว่าเพื่อนกินหาง่ายเพื่อนตายหายาก มิตรแท้ๆในชีวิตเนี่ยเราไม่ต้องมีเยอะหรอกโยม นะแต่ขอให้มันมีจริงๆเถอะ นะก็วันนี้เอาพุทธวจนะคือคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเล่าให้ฟัง นะบางทีเราไม่เข้าใจว่าสภาวะของคนที่เขากระทำกับเราแบบนี้ มันเป็นมิตรแบบไหน ถ้าการกระทำทั้งหลายมันเข้าอยู่ใน มิตรปอกลอกมิตรคนดีแต่พูดคนหัวประจบหรือว่าชวนในทางชิบหายเนี่ย พยายามหลีกเลี่ยง นะ เขาเรียกว่า หลีกเลี่ยงคืออะไรรู้ไหม หลีกเลี่ยงจากคนเหล่านั้นเพื่อชีวิตของเรามันจะได้ไม่ไปสู่ความชิบหาย นะเพราะฉะนั้นใครปฏิบัติธรรมมากๆแล้วเพื่อนที่ทิ้งไปไม่คบก็แสดงว่าเขาต้องเข้า อยู่ในมิตรใดมิตรหนึ่ง นะ เขาเรียกว่ามิตรใดมิตรหนึ่งที่เป็นมิตรเทียม เราก็พิจารณาเอาถ้าเขา นะไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับชีวิตเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางจิตใจหรือว่าการทำงานเราก็ห่างๆเขาไป แต่ถ้ามันมีผลประโยชน์กันทำงานด้วยกันอะไรด้วยกันเราก็ อลุ่มอล่วยกันไปบัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่นกันไป เพราะการที่ใครเขาจะเลิกคบเรานั่นมันคือความต้องการของเขาเอง ไม่ใช่ว่าพอเขาเลิกคบเราแล้วเราจะว่าเราไม่ดีบอกได้เลยว่าถ้าคนเลิกคบเราปกติก็เป็นคนไม่ดีนั่นแสดงว่า เขา ไม่เหมาะสมที่จะมาเป็นเพื่อนกับเราเพราะเราเป็นผู้ ปฏิบัติธรรมเราต้องมีคนที่มีศีลเสมอกันมาพบมาเจอกันเอาล่ะก็ขอ นะพูดไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกัน นะก็ให้เอาไปคิดพิจารณาเอา นะวันนี้คนน้อยหายไปหมดเลย นะก็ไม่เป็นไร นะเขาเรียกว่าทุกอย่างมันมีขึ้นมีลง นะ แต่ว่าสิ่งที่เราต้องทำคือสร้างบาปความดี ทำทุกวันอย่าให้มัน เขาเรียกว่าอย่าให้มัน ให้มันอะไรอย่าให้มัน ขาดตกบกพร่อง นะโยมนะ เอาล่ะนะก็ ต่อไปจะได้ร่วมกันกรวดน้ำก็ขอจบ นะการบรรยายธรรมไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอปัญญาบารมีจงเกิดมีแก่ผู้ที่ได้รับฟังทุกคนทุกท่านเถิดสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ